แบ่งเบาภาระหน้าที่การงานเราได้ครับ เป็นผู้ชายที่พึ่งได้ฝากชีวิตไว้ได้
ในมุม <laughs> อูเขารู้ตัวไหมคะว่าเชรู้สึกกับเขาแบบเนี้ย
ขนาดผู้ชายด้วยกันยังฝากชีวิตไว้ได้เลย
<laughs> อูแอบยิ้มอะค่ะ <chuckles> โอ้ยไม่รู้ว่าเชรู้สึกงี้ แล้วอันนี้ทำจะนำไปไหนคะเนี่ย
เอาไปใส่โคกพอเพียงครับ
โคกพอเพียง อันนี้เป็นดินที่ขุดมายังไม่ผสมอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ดินมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สามกำลังนี้พอไหมคะกับจุดนี้
พอแบบไปเรื่อยๆ
พอแบบไปเรื่อย
แต่แบบเร่งนี้ก็ไม่พอ
และ <laughs> จริงๆก็คือมาทำตามกำลังตามเหตุปัจจัยใช่ไหมคะเช
ใช่ครับ คุยกับอาจารย์เมื่อเช้าแล้ว
อ๋อ
อาจารย์ก็ยิ้มก็บอกเออมันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
หมายถึงกำลังแค่ไหนแค่นั้นน่ะเหรอคะอ๋อ
<laughs> ใช่
แล้วเชยังเรียกร้องอยู่ไหมคะ ความรู้สึกของเชอะ
ไม่นะผมทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เมื่อวานพอดีพี่น้องก็แบบว่า ไอ้นี่ไงเร่งๆหน่อยเราก็เลยพอเร่งอู้ไม่ไหวปวดหลัง
เหรอคะ
แล้วแต่คนที่เร่งก็ปวดหลังเหมือนกัน
<laughs>
สุดท้ายก็ต้องกลับมานี่แหละว่า ต่อให้อาจารย์จะอยู่ไม่อยู่เราก็ทำได้เท่าที่แรงเราทำได้เท่านั้น
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวรออาจารย์มาแต่ น่าจะมีแรงน่าจะฮึกเหิมขึ้นมันก็ไม่ไหวนะหลังมันไม่ไปกับเราด้วย
คือ มีอาจารย์ก็มีความรู้สึกเป็นเหมือนรูปธรรม แต่ไม่มีก็คือความเป็นจริงของแต่ละชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่คืออาจารย์อยู่อาจารย์ไม่อยู่เราก็ทำให้มันเป็นวิถีชีวิตนะครับ
คือความเป็นจริง
ผมไม่ได้รู้สึกว่าถ้าอาจารย์มาแล้วเรา จะทำได้เยอะกว่านี้ หรืออาจารย์ไม่อยู่เราจะทำได้น้อยกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม เออเออ
มันก็ทำได้เท่าที่มันทำได้
ทำเท่าที่เราไหวใช่ไหมคะ
<laughs> มันก็ได้เท่านั้นจริง
เขาเรียกว่าตรวจสภาวะและความเป็นจริงของเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่มันก็มั่นคงดีนะ เราก็ไม่ได้ขี้เกียจแล้วเราก็ไม่ได้หักโหมเกินอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ทำทุกวันน่ะ ตื่นเช้ามาก็อยากจะทำแล้วเพราะ
เป็นกิจวัตรแล้ว
ใช่ว่าปวดหลังแล้วเราก็พัก ปวดเอวปวดหลังแล้วก็พักหิวแล้วก็ พักหน่อย
อืม
เนี่ยร้อนก็ไปเอาร่มมากาง
ไหนอะเนี่ยอ๋อ นี่คือร้อนของเช
ทีแรกมันแดดมันแรงมากเมื่อเช้าไม่ไหว
เพิ่งมาวันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนฝนจะตกนะคะวันเนี้ย ไหมหรือว่า
น่าจะไม่แหละ มันน่าจะเป็น
เป็นส
บรรยากาศหน้าหนาวขมุกขมัว
จริงเหรอเขาว่ามีพายุจะเข้า
เออ หรือว่าพายุเข้านะ
เขาบอกว่าจะแรง
เออก็เป็นไปได้
ไม่รู้ แล้วเริ่มทำกันนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
โอ้ตั้งแต่7 โมงกว่าได้ไหม
นี่ประมาณเกือบ10 โมงแล้วแรงยังเยอะอยู่เหรอคะ
เนี่ยตอนเนี้ยพอแดดหมดแล้วก็แรงมาเลย
<laughs> เหรอ
ตอนแดดมา <laughs> เมื่อกี้จะพักแล้ว
แสดงว่ามี เหรอ
พอแดดร่มอ้าวมีแรงก็ทำต่อ
อืมอืม
มันเราก็ไม่ได้ขี้เกียจไง คือเราทำตามแรงอ่ะ มันไม่ได้อ้างด้วยว่าเอ้ยร้อนไปอะไรไปก็มันหมดแรงก็จะพัก แต่พอจะไปพักเอ้าแดดมันหมดเอ้ามันแรงมันมีก็ทำต่อ
ก็คือพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตามสภาพของเราความเป็นจริงของเรา
ครับ ใช่
อืม คือไม่หลอกตัวเองว่าฉันทำไหวทำไหว
อันนั้นก็ให้พี่อู๋เขาไปค้นหาดินที่มันร่วนๆแล้วดูแกเข้าไป
<laughs>
ก็ถามแกว่าเราจะออกมายังไงเนี่ย
ค่ะ เคยวัดกำลังกันไหมคะกับพี่อู๋เนี่ย พี่อู๋เขาแรงเยอะนะคะ
เดี๋ยวต้องท้าวิดพื้นแข่งกัน
นี่กะ
ว่าใครจะได้เป็นหนึ่งในตองอู
เป้าหมายเท่าไหร่ดี
<laughs>
<laughs> พี่อู๋รับท้าไหมคะ <laughs> พี่อู๋เขาบอกว่าเขาชอบมากเลยนะการร้านเนี้ยในการใช้กำลังในการเนี่ย ออกแดดใช้กำลังเยอะๆขุดดินอะไรอย่างเงี้ยไปทำสื่อนี้พี่อู๋โอ้ยบายบาย
โอ้พี่อู๋ทำสื่อมากี่ปีเนาะเป็น10 ปีนะนั่งอยู่แต่หน้า
เออ ภาพพี่อู๋ตอนนั้นเชรู้สึกไงคะ
ตอนนั้นพี่อู๋แกก็ดูเป็นเหมือนพวกโปรแกรมเมอร์พวกอะไรนะ พวกไอเด็กที่จบ
<laughs>
วิศวะคอมมาแล้วก็ทำโปรแกรมไวรัสแฮกเกอร์อะไรพวกเนี้ย
เหรอโอ
ดูเป็นคน้ลึกลับ
เหรอ แล้วเรารู้สึกว่าการบำเพ็ญของอูนะกับสื่อเขาไปได้ดีไหมคะ
แกก็หมกมุ่นดี
<chuckles> หมกมุ่นเลยอู <laughs> พี่
<laughs>
น้องเชบอกว่าพี่อูหมกมุ่นกับการทำสื่อดี <laughs>
เหมาะกับยุคนั้นมากคือยุคนั้นมันไม่มีใครแล้วไง
ยุอ๋อเอ๊ะเชก็เห็นใช่ไหมคะว่าช่วงนั้นพี่อู๋ทำแบบหนักเลยก็คือ
ใช่มันไม่ได้มีน้องๆวิชารามอะไรมาช่วยอย่างเงี้ย
พี่น้องสื่อ
มันก็จะปลีกตัวยาก
ยุคนั้นเป็นยุคอูอยู่
ใช่มันจะปลีกตัวไปทำนู่นทำนี่ทำเกษตรไปด้วยทำอันนี้ไปด้วยมันก็ไม่ไหวนะ
แล้วเราไม่คิดจะเข้าไปแบ่งเบาอูเลยเหรอคะ
ไม่แล้วเพราะว่าหน้างานอื่นมันก็ขาดเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> คือตอนนั้นอาจารย์บอกว่าฐานงานหนึ่งมีคนเดียวนี่ก็เยอะแล้ว
เออ
เราก็เอออย่างนั้นแหละ
คืออูก็ต้องช่วยตัวเองไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแกเอาอยู่ฮะแล้วแกก็มีทีมพี่อะมีพี่นิดน้อยมี
อืม
ใครอ่ะมีพี่ต๊อกมีพี่เป็ดไปช่วยนะ
มีปืบ มีมือโปรทั้งนั้นเลยนะ
ก็พอไปพอเป็นไปพี่จิ๊บ
ช่วยให้อูเครียด <laughs>
<laughs> แล้วแกก็อยู่ได้ <laughs> เป็นดาวไอ้ยเป็นเดือนคนเดียว
อูเขาใช้ อืม
ในหมู่ดาว
อูต้องใช้ความอดทนเป็นหลักเลยช่วงนั้น สำหรับเชเป็นยังไงบ้างณวันนี้
ตอนนี้จริงๆผมก็มีภาระไอ้ งานวิชาการอยู่แหละแต่ว่า ช่วงนี้ก็เป็นมหกรรมเนาะ
อืม
สร้างบ้านแปลงเมืองรวมพลังสร้างบ้านแปลงเมืองก็เลยว่าเออ
ส่งผลต่อชีวิต
แบ่งเวลามาช่วงนี้แหละมาทำเกษตรเป็นหลักก่อน
แล้วเรารู้สึกว่าเราทุกข์ไหมคะกับการที่เรายังไม่ได้ทำในสิ่งที่เราควรจะทำในมุมของเราอะ
ทุกข์ไหมบอกมันก็ มันไม่ทุกข์แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบปล่อยตัวปล่อยใจได้แบบทำไปเพลินๆอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องคิดอยู่ตลอดว่า จังหวะไอ้วารสารเขาติดต่อมาเราจะต้องไปแก้ไขอะไรไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยทำแบบมีหน้ามีหลัง
อ๋อ
<laughs> มันไม่ได้แบบชิวๆแบบหน้างานเดียวแล้วก็จบวันต่อวันนะ
อ๋อค่ะ
มันมีตัวนั้นที่มันมารั้งเราอยู่ด้วย
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้อะไรครับเพราะอาจารย์บอกว่าสุดท้ายแล้วจบไม่จบก็อยู่ที่วิบาก
เออก็ย้อนกลับมาที่ ธรรมะ ของแต่ละชีวิต
ใช่
อยากจะฝากอะไรในมุมคำคมของเชไหมคะ <laughs> คำคมของเชประโยคเด็ด
มีคำคมแล้วเหรอ
มีอะไรที่ปึ๊กหนึ่งแล้วคนรู้สึกว่าได้ประโยชน์จาก จาก ข้อมูลของเรา
เมื่อวานได้คุยกับพี่น้องนะผมก็ เห็นในเวลาเราขุดดินเวลาเราทำกสิกรรมไปน่ะเราก็จะเจอพวกสัตว์มีพิษใช่ไหม
อือฮึ
พวกมดพวกแมลงแมลงป่อง ตะขาบงูอะไรพวกเนี้ยแล้วเราก็พยายามจะไล่มัน
อืม
ผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันจะไปอยู่ไหนถ้าเราไล่มัน
อืม
เพราะว่าที่ดินทั้งหมดนี่มนุษย์ก็ถือครองแล้วก็มีโฉนดที่ดินมีกรรมสิทธิ์หมดแต่พวกนี้มันไม่มีกรรมสิทธิ์
ไม่สามารถเรียกร้องความเป็นธรรม
มันไปที่ ก็โดนไล่
<chuckles>
เราก็เลยขำว่า มนุษย์นี่ดีเนาะสามารถแบ่งที่ดินบนโลกนี้เป็นของใครของใครกรรมสิทธิ์ได้
เป็นเจ้าของได้
แต่สัตว์นี่มันไม่มีสิทธิ์จะทำไง
อืม
แล้วเราก็ว่าแล้วมันจะไปอยู่ไหนนะ
อืม
มันก็เลยมาได้ข้อคิดตรงนี้แหละว่าจริงๆพื้นที่ดินทั้งหมดเนี่ยมันก็มีให้เราได้แค่อาศัยนะ
อืม
อย่างช่วงนี้อาจารย์ก็มาเน้นเรื่องผัก พื้นบ้านใช่ไหมครับ
อือฮึ
ก็จะทำน้ำผักปั่นช่วยคนอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็ได้อาศัยองค์ประกอบตรงนี้แหละเพื่อจะทำประโยชน์ตรงนี้
อือฮึ
คือถ้ามันทำประโยชน์นี้ไม่ได้แล้วเราก็พร้อมที่จะ ไปหาจุดอื่นที่มันเป็นประโยชน์ไม่ใช่ว่าเราจะมาทำแล้วมาถือครองมาให้มัน
อืม
ยั่งยืนเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นอะไรอย่างนั้น
อืม ค่ะ อะไรที่ไม่เกิดประโยชน์เราก็พร้อมจะละวางใช่ไหมคะเออ
ใช่เหมือนภูผานะเห็นไหม เราใช้ช่วยคนช่วงโควิดพอหมดช่วงโควิดปุ๊บมันก็ไกลเมืองไกลคนเกินเราก็ทิ้งมาเพื่อมาอยู่ใกล้ๆคนให้คนได้
ทำ
พึ่งพาได้ง่ายขึ้นอะไรขึ้นไง
เขาเรียกว่าทำให้ถูกที่ถูกเวลาถูกบุคคล
ใช่คือแต่ละที่มันก็ ที่พ่อครูว่าสมบัติผัดกันชมนะ
นี่
มันก็คือถือครองในช่วงที่เราใช้มันทำประโยชน์ได้เท่านั้นแหละ
อาค่ะ
มันไม่ใช่จะมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ครอบครอง
แล้วก็ไล่สัตว์ทุกอย่างออกไป
แสดงความครอบครองต้องของฉัน
นี่ที่ของฉันอะไร พอคิดอย่างเงี้ยมันเหนื่อยนะ
อืม
มันรู้สึกมันต้องหอบหวงมันต้องอะไร
ต้องใช้พลังใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นอย่างนั้น
รวมถึงจากเนอะเฉพาะสัตว์หรือว่าชีวิตอื่นด้วยที่เชรู้สึกอย่างเงี้ย
ชีวิตอื่นด้วยเนี่ยอย่างตอนเช้ามันก็จะมีหมาตัวหนึ่งสวยๆนะมาเดินคุยหาคุยอะไรกิน
อาๆสวยๆ
ผมก็ไล่มันบ้างแล้วก็เอ็นดูมันบ้าง
<chuckles> เหรอ
เพราะบางทีมันเราเทเศษอาหารไปแล้วเราจะกลบมันก็มาคุยคุยคุยกินนะ
อะฮะ
แรกๆเราก็ไล่มันแต่ก็เห็นมันก็สามครั้งที่สามครั้งที่สี่มันก็ยังมาก็เอาปล่อยให้มันกินไป
เออๆ
แต่บางทีก็ต้องไล่อะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมาเสียนิสัยเหมือนกันพวกนี้
จะทิ้งความเป็นสัตว์ในการดำรงชีวิต
ใช่คือหมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันสัญชาตญาณมันหมดไปเยอะเลย
เออเขาจะต้อง
กับแมวเนี่ยมันยังเอาตัวรอดได้เนาะ
อ๋อเหรอ
แต่หมานี่มันจะไปจับหนูจับอะไรกินนี่มันยากไปละ
มันไม่ได้ใช่ไหม
ก็เห็นว่ามันเป็นวิบากของมันที่มันโดนคนเลี้ยงนี่แหละ พอคนเลี้ยงทำให้อ่อนแอแล้วคนก็มาปล่อยมันไว้
อืม
ทีนี้มันก็หากินเองยาก
คนสร้างแล้วคนก็ทำลายเขาอืม
ทำให้มันเสียหมาป่ะครู
เสียหมา <chuckles>
เสียหมาหมด แมวเงี้ยมันไม่เสียแมวเท่าไหร่นะแมวมันยังจับจิ้งเหลนจับเขียดจับอะไรกิน
อืมๆ สัญชาตญาณในการช่วยตนเองในการดำรงชีวิตยังมีอยู่เยอะกว่าหมา
ใช่ เนี่ยมันก็เลยเมตตามันตรงนี้เราก็นะก็ให้มันคุยคุยไป แต่เราก็ไม่ได้ว่าจงใจจะไปเทให้มันคุ้ยนะ
อืม
<laughs> เดี๋ยวมันก็จะมาติดเราพอมันติดเรามันยิ่งอ่อนแอไปอีก
คือ เขาเรียกว่าเอื้อเท่าที่ควรเอื้อใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่
อืม
ก็มันไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินมันจะไปตรงไหน
<chuckles> อันนี้เน้นกรรมสิทธิ์นะคะวันนี้เวอร์ชั่นนี้
<laughs> โลกทุนนิยมไง
<chuckles>
ทุกอย่างต้องมีกรรมสิทธิ์แล้วก็แปลงเป็นสินทรัพย์เป็นทุนได้อะไรเงี้ย
เออ
เอาแล้วสัตว์ชนิดอื่นมันไม่มีอ่ะเราจะให้มันไปทำยังไง
ค่ะขัดเคืองกับการครอบครองของมนุษยชาติณปัจจุบันไหมคะ <chuckles>
มันตลกเฉยๆครับ
เหรอ
ตลกว่าแล้วเราก็เป็นเรื่องเป็นราวจนบางครอบครัวทะเลาะกันก็เพราะแบ่งที่แบ่งทางแบ่งบ้านอะไรพวกเนี้ย
ทรัพย์สินภายนอก
ใช่ครอบครัวผมก็เหมือนกันอะ
อืม เราเห็นเราเห็น เราเห็นภัยของการครอบครองใช่ไหมคะหรือยังไง
ใช่พอมันมีการแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์หวงแหนอารมณ์แบบ
อืม
ของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะเออกลัวเขาจะมาลุกมาล้ำกลัวจะมาแย่ง
ไม่แบ่งปัน ไม่มีความแบ่งปันละ อืม
<laughs> ฉันจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานให้เมีย
ค่ะ
ให้อะไรแล้วหมาแมวมันไม่เห็นจะ คิดเลยนะมันไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นนะ
อืม
มันก็มีแต่ว่ามันเอาชีวิตรอดหาอาหารกินไป
ค่ะ
ละหกละเหเร่ร่อนไป
คนยังมีความกักเก็บหรือว่าเอามาเป็นของตัวเองยังอยู่เยอะแต่ว่าสัตว์อื่นน่ะเขาทำเท่าที่เขาทำได้อย่างเอาอย่างมีครอบครัวมีลูกเงี้ยพอถึงกาละหนึ่งเขาก็สละความเป็นพ่อเป็นแม่ลูกกันแล้ว
ใช่ อืมอืมปล่อยให้
ก็เป็นอิสระของแต่ละใคร
เผชิญเออ <laughs> คือคนเนี่ยเรียกร้องหาความมั่นคงอะไรสักอย่างอ่ะ
แต่คน แต่คิดว่าคนเหนือสัตว์อื่น <chuckles> มันก็มีเหนือบ้างในกาละ
<laughs>
บางกาละใช่ไหมคะ
เหนือในความเฉลียวฉลาดนะในการที่
เออห
คิดค้นประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรได้
รือก็มีปัญญาในการฟังธรรมอยู่อะไรเงี้ย แต่ก็วิบากมันก็ต่างกันนะคะไอการสะสมความดีความชั่วสำหรับเชนี่เห็นภัยของการครอบครองแล้ว
<laughs> ใช่ใช่
แล้วคิดจะครอบครองอะไรอีกไหมคะณเวลานี้
ก็เมื่อวานผมก็ได้คุยกับพี่จิตรสาผมก็ว่า ผมนี่ซื้อที่ที่บ้านเอาไว้2 ไร่นะ
อือหือ
ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมจะกลับไปทำเพื่อเป็นของผมอะไรเลย
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าตรงนั้นที่ซื้อไว้เพราะแม่เขามาที่นี่ไม่ได้
อืม
เขามาอยู่กับส่วนกลางไม่ได้
อือหือ
เราก็ซื้อไว้แล้วก็จะทำให้เขาได้อาศัยได้ ใช้ประโยชน์ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะคืออย่างน้อยได้ปลูกอยู่ปลูกกิน
อืม ค่ะ อ่า
แล้วถ้าหมดช่วงอายุของแม่ไปแล้วผมก็ ต้องมาอยู่ <laughs> ตรงที่นั้นน้องเขาจะทำอะไรต่อก็ต้องแล้วแต่เขาละคือเราไม่ได้ซื้อที่เพื่อจะเป็นเจ้าของแต่เราซื้อเพื่อจะเอื้อให้ประโยชน์
อ่า
ให้พาแม่ทำประโยชน์นะช่วงเวลาหนึ่งที่ช่วงชีวิตที่มีอยู่เงี้ยถ้าจบช่วงชีวิตตรงนั้นไปก็คือต่างคนก็ต่าง ไปทำจุดที่ตัวเองเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อไป
ค่ะ แสดงว่าณกาลเนี้ยสภาวะของเชคือมีเพื่อเอื้อคนในครอบครัวแต่
อืมอืม
ความเป็นจริงของเช เอื้อเพื่อมนุษยชาติไม่ใช่คนใดคนหนึ่งหรือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด
ใช่คือจุดที่เราได้ทำประโยชน์กับคนได้นะครับอย่างตรงนั้นน่ะก็ทำมันก็จะเป็นประโยชน์กับแม่กับน้อง
เออเฉพาะ
แล้วถ้าไม่แม่น้องไม่อยู่แล้วไม่ทำแล้วเราก็จะไปทำทำไม <laughs> เราก็ต้องมาทำจุดอื่นที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นต่อใช่ไหม
อืม เออเออ
ยิ่งจุดไหนเป็นประโยชน์กับคนได้มากก็เป็นจุดที่เราควรจะไปไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ประโยชน์แค่เราได้ทำแต่ประโยชน์ที่คนได้รับแล้วไปทำยังไงต่อจากนั้นเพื่
ใช่
อความมั่นคงของส่วนรวมไปยิ่งใหญ่กว่าเดิมใช่ไหมคะอืม
ครับ ถ้าเราเอาแค่ตัวเรามันก็ง่ายเนาะแต่จริงๆมันไม่ง่ายหรอกพอทุกคนคิดจะเอาแค่ตัวเองนี่มัน
ยิ่งปัญหาเยอะ
ใช่ยิ่งปัญหายิ่งเนี่ยกลับมาเรื่องหอบหวง
<chuckles> อ๋อ
ก็ต้องล้อมรั้วลวดหนามต้องติดรั้วไฟฟ้าซื้อปืนซื้อมีด
เพราะ จาก
กันคนจะมาบุกรุกมาอะไรโอ้ย
มันดูวุ่นวายยุ่งยากแล้ว
แต่ถ้าเราเข้ามาอยู่ในหมู่มิตรที่เขาช่วยเหลือแบ่งปันคนน่ะ
อ่า
มันก็จะ อบอุ่นนะคนแต่ละคนก็มาเพื่อจะมาให้ไม่ได้มาหอบหวงมาอะไรแล้วคนที่เราช่วยเหลือไปเขาก็จะช่วยคุ้มครองเราจะช่วยส่งเสริมเราแล้วผมเชื่อเลยว่า
อืม
โจรน่ะจะไม่กล้าปล้นเรานะ คือเห็นเฮ้ยมันเป็นคนดีอะไรนี่มึงไปทำนี่บาปตายห่าเลยนะ
<chuckles> ถ้าโจรก็มีศีลเหมือนกันใช่ไหม
ใช่เขาจะรู้ว่าเขาควรจะทำลายใครไม่ควรทำลายใคร
<chuckles> เออ
ถ้าเขามาทำลายเราก็ที่พึ่งเขาก็หายไปเลยนะเพราะเราผลิตทั้งอาหารไร้สารพิษทั้งของดีราคาถูกใช่ไหม
ถ้าเขาคิด ค่ะ ถ้า
เขาจะทำลายลงได้ยังไง
เออถ้าเขาไม่คิดว่าจะเอา500 บาทแล้วเขามีความสุขหรือว่าเขาจะได้ประโยชน์เนี่ยแล้วถ้าเขาคิดว่า 500ไม่มีผลต่อฉันละแต่ฉันจะทำเพื่อทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า ไก่แค่มาขโมยไม่ขโมย เนี่ย เราไม่ทำลายพวกเนี้ยเรามานี่มันให้กินข้าวฟรีนะอะไรเงี้ยโอ้โจรมันก็คิดได้นะผมว่านะ
เออ เชิญ ไม่ใช่ข้าวฟรีอย่างเดียวข้าวไร้สารพิษผักไร้สารพิษ
เออข้าวไร้สารพิษด้วยไม่อั้นด้วยบุฟเฟ่ต์
สร้างร่างกายให้แข็งแรงเออ
อาจารย์หมอเขียวว่าถ้ากินได้เขากินฟรีไปเลยอะไรเงี้ย
ใช่ไหมคะ สิ่งดีใดถ้าใครปรับเปลี่ยนจากชั่ว ได้ ด้วยความยินดีเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนเนาะ
ครับ
ค่ะ ท้ายนี้มีอะไรจะฝากในมุมของเชไหมคะ
นี่มุมของว่า
<chuckles> อยากสื่ออะไรอยากสื่ออะไรออกไป <chuckles>
ก็ มันก็มีเท่านี้แหละแล้วก็เมื่อเช้าได้คุยกับพี่อูว่าคนเราน่ะมันก็พัฒนามาถึงจุดที่เขี้ยวเล็บก็ไม่มีนะเขี้ยวแหลมๆเล็บยาวๆก็ไม่มี ไอ้พิษก็ไม่มีเมื่อเช้าเจอมดตะนอยที่พิษมันแรงๆน่ะไอ้มด
อืม
ตัวแดงตูดดำหัวดำเนี่ย
อะฮะ
แล้วก็ว่าเออคนมันมาจุดที่มันไม่มีอะไรที่จะใช้ป้องกันตัวเลยนะเขี้ยวเล็บก็ไม่มีพิษก็ไม่มีแต่ทำไมคนนี่ถึงเบียดเบียนสัตว์ได้ทุกชนิดเลย <laughs> เก่งมากเลยใช้สติปัญญาในการ
อืม <chuckles> กับ ทำร้ายเขาเนาะ
ผลิตเครื่องไม้เครื่องมือทำกับดักทำอะไรขึ้นมานะ
โดยเพราะสารพิษ ใช่ไหม
คือถ้าเราใช้ชีวิตตามครรลองที่มันควรจะเป็นจริงๆแหละคนน่ะมันควรจะเป็นชีวิตที่เนี่ยมัน ห้านิ้วมันใช้สร้างใช้ผลิต แล้วก็กินสิ่งที่มันไม่เบียดเบียนนะคนมันน่าจะ ต้องเป็นอย่างนั้น กล้ามเนื้อเราอะไรเราจับจอบขุดดินได้ปลูกพืชได้ถ้าปล่อยให้พืชมันโตเองก็กว่ามันจะได้กินนะ
อืม
แต่พอเราปลูกเราเนรมิตแป๊บเดียวมันก็ได้กินอย่างเงี้ย
อืม
มันควรจะเป็นผู้สร้างมากกว่าผู้ที่ไปทำลายไปเบียดเบียนเขาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็คิดว่าสัจธรรมชีวิตน่าจะเป็นอย่างนั้น
โอเค
แต่เราใช้ชีวิตฝืนไงเราใช้สติปัญญาในทางที่ผิด
เออไปกลับซะ
เลยเอาไปเบียดเบียนเขาไปทั่วเลย
คิดว่าเป็นสิ่งดี
เออ